สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเยาวชนคนเก่งค่ะพบกับแพรและพี่สายีเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วครับเจอกันแบบนี้เลยทุกสัปดาห์ครับทุกวันเสาร์เวลา 14:10 น.นะครับไปจนถึง 15 นาฬิกาครับ
ทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครโทรทัศน์ของคนกรุงเทพค่ะ PSI ช่อง 221 ค่ะ
ใช่แล้วครับน้องแพรและวันนี้ครับเราสองคนนะครับพาคุณผู้ชมครับมาไกลจนถึงสำนักงานเขตสวนหลวงมาหาเยาวชนคนเก่งกันถึงโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ครับโอ้โหวันนี้เด็กเก่งเยอะมากเลยนะ
ค่ะอย่างที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เป็นน้องๆของโรงเรียนนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องบรรยากาศคลึกครื้นมากแล้วรายการวันนี้ของเราจะคึกคักขนาดไหนไปชมตัวอย่างรายการกันเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมสำหรับตัวอย่างรายการของเราในวันนี้นะคะวันนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยกับน้องเยาวชนคนเก่ง
ครับ ถูกต้องครับ
และที่สำคัญค่ะตรงกับเทศกาลอะไรคะช่วงนี้
แน่นอนครับเทศกาลของวันคริสต์มาสนั่นเอง Jingle Bell
ไม่ใช่นั่นมันปลายปี
ไม่ใช่เหรอ เอานั่นปลายปีเหรอ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงใกล้วันเข้าพรรษานะคะตอนที่เรามาบันทึกเทปกันอยู่
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะซึ่งน้องๆเนี่ยจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการไปแห่เทียนพรรษานั่นเอง
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
พี่อยากจะไปร่วมขบวนแห่เทียนมากเลย
อยากจะไปรำใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวต้องตามมาชมในรายการนะคะวันนี้เราจะบุกไปพร้อมกับน้องๆเลยไปถึงที่วัดเลยไปแห่เทียนพรรษากัน
ครับ โอ้โหอดใจรอไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ